ว้าย สวัสดีครับพี่น้องผมมาพบกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ นี่ยัง เห็นแล้วย่างเมื่อไหร่ดิ ลืมอะไร อสมพักเสียน บรุษนั่นนี่นะ
แล้วมันโอ้แห้งกินเลย
ฮะ นี่
เอาขากล้องไปนำ
ขากล้องนี่ใช่อีกเลย ได้ยังไงนะ
บ่ได้หยัง
ไปใส่มาคือไปเห็นลายมือ
ค่ำยังมา มันฮ้อนบ่
<laughs> มันฮ้อนลิ้นแล้วเนาะช่วงนี้นะ
ฮ้อนจนบ่ไปใส่
นั่งกินยังอยู่หันนะ
เขา
ไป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 เบิ่งนะ โอ้ดอกคูณงามแต่ โอ้ยฮ้อนแท้เด้ โอ้ มากินข้าวอยู่เตียงสวรรค์ค่ะ ได้ยังกิน ได้อะไรกิน
น้องกินข้าวแกงเห็ด
แกงเห็ดเผาเห็ดเน่าเห็ดขม
สบายดีเด้อมาเด้อกินข้าวจ้ะ
มันจะอีหยัง
ที่ยัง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 
ธุรกิจเราก็เฮ็ดใหม่อีกแล้ว
โอ้ย
แก้วก็มีเนาะ
มีอยู่
กูไปตั้งกู
อืมไปตั้งซิง
แล้วก็เอาถ้วยมา
ตายเข่าจะได้แห้งไข่
ใส่สุปปักเสียนอยากจะแตกสุปปักเสียนแต่เมื่อคืนนี่
มันบ่
อื
เบิ่งคลิปพากันเบิ่งคลิป
ม
เบิ่งคลิปกับอีเฒ่าพี่น้อง
<laughs>
เห็นอีน่ะกินสมปักเสียนกับแจ่ว อยากสมปักเสียน น้ำมากินสมปักเสียนเออ
คืออยากเบิด มาค่ะมาค่ะมาแบบนี้
เอามานั่งวางกลาง
ยกออกมาเฮ้ยตัวพักเสียนนี่
ในติ๊บข้าวมีติ๊บเดียวบ่
กินมันเบิ่งเลย
สิกินมันเบิ่ง
จังเล่พ่อตัวช่วยกันหนึ่งขนาดอะไรก็เท่านี้เหรอวะ
มันสิแซ่คือว่ากิน
กินแล้วกินให้เบิดแต่หนึ่งให้
คู่ยังก็
ใช่
คู่ยังก็บ่กิน
หยัง
คู่ยังก็
จักจะคุยยังไง บ่
อยู่เผามาไว้ วางกลางกระปุก
ถึงอยู่
มันชดทนน้ำสมผักเสียมันก็ชดจ้ะ
เอาไปเอาเทน้ำใส่หุ่นเนาะ
มันจางเลย
แม่นบ่
โอจางดอกชีมันซะก่อน
กูแช่ตู้เย็นไว้กว่ามันจางนั้นฉันละมันเป็นเธอสามมื้อแล้ว
เบิ่ง
อืม
จางบ่
มันคือบ่เห็นส้มเลยว่าน้ำส้มเสียนะ
เอาไปใส่ตู้เย็น
บ่เป็นตาสดว่ะ
อยู่หน้าผ้าใช่ที่
เบิ่งมันส้มแล้วนี่
ได้มะขามเขาในกระปุกเอามากัด
เบิ่งชิมกัน ชิมกันชิมกัน
จดมันติดเถาะ
เนาะ
หันก็พอแห้งเลยนะชดบ่แน่เล่นของเขาหนองน้ำ
เยอะขึ้นมาเยอะ
เอาครับครับ
ลงเข้าไป
มันเป็นจะแซ่บคือตอน
กินหมูกระทะกันมาเมื่อคืนนี่ฮะ ไปกินอยู่พูนนางบัว มาพัดมาเบิ่งอีเนี่ยกินชมบักเขียนยาก ดีแล้วกูบลุกงงกินคืน กูมาเลยกูเข้าไปไม่งานเขานี่
เอาครับ
งานเขานี่นะ งานบุญเขานี่นะ
เออ
เจ้าเบิ่งตอนมานอนถ่ายชุมเฮาน่ะ
ไปนั่งเล่นไพ่ ตีหนึ่ง
ว่าแล้ว
เดี๋ยวเรารวยแบบ
ได้บ้าง
บริกเบิร์ดเทย เบิร์ดกับอีเบิร์ดกูก็ไม่เนาะ
ชดใช้เบิดมันเขาถอกเบิดเลยเด้
อืม
มันบ่ใช่
มันขมเนาะ
มันอัพจะ
พริกยัง
มันโดนมันเป็นอะไรแล้วคันจะซื้อมาแกงโหลดมันก็แซ่บอยู่
พริกยังคือเผ็ดแท้
มาพริกเผ็ด
อ่า
ตายโหลดวันนี้แหละ
เพื่อจะกันมาพริกคือข้าวปวดปวดนะทู
เข้ากับเพชรอยู่อะไรเนาะค่ะ
เพิ่มไปกินบ่เผ็ด สมันมา
มันหยำเท่าละเม็ด
คันยำเบิดมันบ่เผ็ดอีบัวเฒ่าบอกว่าบีมันบ่แตกมุม
จะเห็นมึงดูมงมงกลับมึงดู
มุมเขาเบิดหน่วยโลด
คะแนนจะจะหาย
เออ เขาหยำหยำเบิดหมาก
อืม
บริการที่เครื่องบีมันแตก
อืม บีมันแตกลำเพชรบ่
เออ
ลองดูมึงจ้ะ อ่ามึงรถเออ
มึงกัดกัดเครื่องน่ะกัดถึกบีมัน
เออลองดู
บีมึงอยู่ไสจะอยู่หัวบ่
เอาลองดู
คันบ่อยู่เชิงกลาง
เอาบ่เป็นหรอ
บัดกัดเบิดแล้วมันก็สิแลนมาอยู่ขวนบัดนี้
เออ
เราสิหลอกแค่เดียวกัน
ไม่ควร อืม แต่ว่าเขาจะกินบดหมาก
ห้องบ่เชื่อเลย
บ่เผ็ดอะไรอยู่
เราหลอกลวงให้ทุกห้องกัน
ปลีเท่า
เดี๋ยวมึงว่ากูอยากได้แล้วมึงเพชรนะ
อืม อีเท่าเอ้ย
อืม
มึงจะกัดเครื่องเด็ดขาด
อืม
อืม
เอา
เม็ดที่สอง เขาบ่เชื่อ กินมักพริกนะกินให้เบิดหมาก อย่ากัดเครื่องกัดปลาย
นั่น
กัดที่ละหมาก
ไหพื้น
อืม
ไม่ละ
น้ำอยู่ใช่
ไม่หาแนวมาอยู่เอาแล้วเนี่ย
ย่าชูน้ำชูอยู่ใช่บ่ว่าติ
อืม อืม ก็
มาสิเตรียมหนักไว้ค่ะ
เนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ไปว่า
ถ้าจอกได้มันกินได้มันก็อยากน้ำเลยเนี่ย
อย่าหัวอย่าหัวเอาสิหัว
เบ๊ะเบ๊ะอะไร
ข่าวอยู่กูจะบอกอะ
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้เพชรว่าจนบ่อยากได้เลย
มันเผ็ดกันหน่อยนึง
เอาอีกดูกันกันมัน
นั่นแหละ
เบิดละ
บ่เพชรอะไรเอาดู
วางขวดเลย
อันนี้ตรงนั้นเฮ้ยเอาเอาว่าบ่เพชร
หมักเผ็ดยังอยู่ตู้เย็นบักหลายๆ อันนี้
ก็ธรรมดาอะไรดูเผ็ด
ตัวกูกูกูกินนะวะ
เฮ้ยมาเพชรอีห้าต้มอีห้าแกงอันนี้เพชรกระดอกก็เรียก
หมักเผ็ด
มันปลูกที่แม่นะอะไรมันเพชรแท้
หมักเผ็ดปลาแสง
ไอ้เบิ้งอ่ะเบิ้งหมากถึงบ่เพชรกะ
มันเพชรปั่นได้
ถ้าบ่หยับเนาะไม่เจ็บมันออกถึงเลย
อื ม
บอกเพชร
อันนี้
คมเทศกินได้หรอ
ครับ
ตั้งหาสิบพัน
เอาไปเจาะ
แม่แป๊บอีกปากทื่อ
มือให้เขากินมือนั่น
จื้อไว้เด้อทู ปากจะปากเงินบ่ให้ทูจะไปซื้อเขาเด็ดขาด
เอ้ยไผพาบ่
แล้วก็เงียบไปเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นหนี้เป็นสินกู
เฮ็ดก็กินเบิดเลยเนาะอย่าเลย
แป๊บพยางเราจ่ายแล้วค่ะ
อ้าว เผื่อรับมก
บรรณาเต็ง บรรณาเต็งก็สิสร้างโตฮู้จักอยู่เงินโตหลาย
คันเฮาตีเพิ่นอะบาทหนึ่งก็ไล่เอาแม่เจ้าอย่าว่า
ไหวแล้ว
เห็นพ่อทราบบาทแล้วยังเสียงกันตาสวนกันกับเฮานะ
มาติดหนี้ติดสิน
เดี๋ยวบาท
สแตกขี้ออกเลยลืมหนี้ลืมสิน
เอาสดมาทำมันพอ มันจะหวานคัก
อืม
เป็นอะไร ซุปมันนี่เสียบเลย
กินหมูเหี่ยวดักโจกบ่ ตัดตรงไม้ มันหนังหมูเถาอันนี้มันหยาบ
แซ่บเลย
เด็กกับใบมักยมนี่พี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แสบมือแสบเลย
แซ่บ
แสบแสบแสบไปขี้โมกหน่อยยกโจก
ใบมักยมเถา
อืม
แซ่บ
พอกินหมูกระทะแล้วพอ แม่งกินตัวปักเสียนอ้างกันเนาะอืมอยากเลยว่ะ
มามาหางมกินข้าวอีกพี่บ้า
เรานะ
งมกินอีแสบ
กินหมูกระทะเบิดสุดหนึ่ง
แล้วสุเพิ่นน่ะมาก่อนเฮา เพิ่นมารอถาเงินไม่เจี๊ยบ
ฮะ กินหมูกระทะ แป๊บเดียวมันก็หิวเลย ไม่ได้อยู่ท้องนั้นหรอก
มันกินข้าวเฮ้ยเขากินไม่ได้ออก
อืม
มันคือข้าว
มันเป็นคือเขากินข้าวเลยเนาะ
โย่ฉันเขาจะตายสิเขาไม่ได้กินข้าวนะ ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ตาย นั่นแหละเขาจะบ่อยากเห็นหน้านะ
แม่ บ่บินว่ะ
ว่า
แม่มารอเรื่องเห็ดนานแล้ว ปีหน้าอันสิบ่เฮ็ดเดี๋ยวมึงสิเช้ากินข้าวบ่หาแม่ว่ะ
อ่า เผ็ด เผ็ดมัน
แม่เจี๊ยบสดมาเนี่ย
รส
กินมันสมใจอยาก ต้ม
แกงเห็ดเฟือง
แกงเห็ดแยงแซ่บกว่าแบบนี้นะแม่
เบิ่งอันนะ ต้องคิดแล้วน้ำลายแตกโกโก้มันกินแล้วผสมแซ่บ
ชมอยากบ่
เขาเบิ่งห้างหมดแล้วเขาก็อยาก กินหลายคนพออยากโอ้ยเป็นแซ่บแท้ ปัญหามากินแล้วมันแซ่บจักดิ
มันก็จะขมบ่
อืม
มันเพิ่ม
กูใส่ตู้เย็นไว้
มาล่างมันสูน้ำมันหาดใส่ตู้เย็นมันฉ่ำมันชุบ
เราล้างน้ำ
เออ
มันบ่แซ่บนะเฮ็ดเฟืองน่ะนะ
เออ
เฮ้ย
ใครซื้อจุดๆอะไรหนึ่งรถเนาะอันหนึ่งแก่รถเนาะ
เอามาแล้วกินโลดเฮ็ดยัง
พอกินได้คันแบบนั้น เผ็ดเจียวก็ยังแซ่บอยู่
นี่ก็จะจะขม อืมพอแล้ว อืม ยาอยากเลยแบบ
เดี๋ยวกินเลย
เรื่องนั้น อยากก็เครียด จริงๆครับ
เอาปลาร้าชื่ออันเรื่องมาผัดมันตัดมือเลยหาทองหา
ไป ไม่เห็นใครบ่
ทอนได้บ่ขายให้เรา
ใคร
เอาปลาร้าก็เฮาจับ
ใครก็ใครเรา
อีทอนเอาปลาร้าเอาปลาร้าหนังงาม เราเก็บมือละสามทางข่าว
มันสิยอดอ่อนๆเนาะ
ดอกกระเจียวเราออกแล้วแม่
ยังบอก
คน
เป็นจุดหาปะ
เพราะเขาก็บอกว่าไปให้ชวนเราก่อน ให้เราเก็บ เรื่องเลยเนาะ
ให้เลย
พวกเห็ดบดใบตื่นมาบ่เห็น คนทำมาเก็บ
มาถามเจ๊ คือแต่งตัวจริง
เขาใส่แว่นตลอด
อืม
เราผ่าตัดตาม
เราหลอกจ้ะ
เออ เฮ้ย
น้ำมีตู้ยังเลย
พอละ อิ่มค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ย จะเอื้อบ อืม
ได้ไหม
แล้วบอกไป
กินแล้วก็สิไปใส่บัดนี้ กินแล้วก็สินอนค่ะ
อย่านอนได้
ไปใส่
มันสิเบิดเดือดแล้วไปไปหายังเห็ดไป
หาหยัง
หาขุดเบ้า
อุ้ยว่าวก็ว่าวเนี่ยมันมีแน่
<laughs> แต่กูตัวจะจี้ยังสิใครเนาะ
เออ
ไปหายังเห็ดกันปะ
เดี๋ยวมื้อแรกสิไปเยี่ยมมันกินนายหรอก
นั่งนั่งสวยว่า
ไปเยี่ยมมันกินนายได้
เบ้าน่ะมันเกิดน้ำกัน ขี่กล้วยปู ขี่กล้วยตัวปู
ขี้คุ้ยผู้ขี้งัวบ่มีอีก
ขี่งัวบ่มี
คุ้ยพันเขาพันบ่ได้ไปเลี้ยงกัน
บ่ได้มีเรื่องงัวน่ะเบ้า
กล้วย
ไปเลาะเบิ่งบ่แม่
บ่บ่บ่ แต่มันออกแม่ออกมันเป็นจุจี้บ่ได้ย่างนี่นะ
ยัง
เดือนหาเลย
มันยังมีอยู่
โอ้
แบบซี่ค่อยเนาะ กี้นั่นคือจังแซ่บแซ่บไปเบ้า
เฮาบ่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา
โอ้ย ตะกี้แม่ฉันก้นมาให้กิน
มันเป็นคือนางจักจั่นน่ะเขาจับมันมาหั่นเด้
เออ มันคือหยังนี่
หน้าใหญ่ๆตอนนี้
คันบ่ชุดขี่มันก็เป็นด้วงโก้ตัวใหญ่เห็นเด้
ดูโก้นั่นแหละ
อุ้ย
อันนี้มันเป็นนางแล้ว แล้วมาอ้อม โอ้ยแซ่บคือจังวะ คือมื้อนี้ไม่ได้กินแล้วค่ะ บ่มีกล้วยผู ตะกี้แท้ทงหน้าก็มีแหละ ไปแล้วค่ะพี่เด้อค่ะ
พี่น้องจ๋าท่านท่านนี้แหละจ้าเดือดซอยดิจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ